ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลข เกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์กับเลขเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยบอกเลข อยู่บ้านพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะงวดที่ผ่านมานี่เด็กน้อยบอกเลข หางเดียวเป็นเลขสามโตนะคะ บอกห้าเจ็ดเก้าเลขก็ออกห้าเก้าเจ็ดนะคะ งวดนี้ก็บอกสามโตคือเก้าหางเดียวคือเก้าสิเป็นโตใดเขาไปฟังเขาไปชมกับ เอ่อไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์ไปนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่าสำบายดี
ค่ะนนทิยาไปส่งหลานไปโรงเรียนก็เลยบ่ได้รับสายพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อเออบ่เป็นหยัง อืมว่าสิมาตลกไว้วันนี้แต่ละว่าน่ะ
อ๋อโค้งสุดท้ายบอกค่ะ
แม่น
โค้งสุดท้าย
อืมคันเอาจะจอมือหาปัญหาบ่ได้นะเอฟทีนะ
ค่ะ
เรามื้อนี้เรามันก็ได้หลังจากเดือนสมพอดีนะ อืม
พระอาจารย์ฝันดีบ่ค่ะ
อ่า ก็ฝันมันก็ฝันอยู่แต่ว่าจะมันสิเป็น ตัวเลขนี่แปลว่าเป็นกับโมโหนะเป็นผู้เฒ่า คนไปอันที่ต้องไปกระจายอยู่ เอ่อเขาเอิ้นแม่น้ำ ทางบ้านเอิ้นลำกระแทดเนาะ
ค่ะ
หางม้วนนะหางม้วน หางม้วนศอกม้วนเขาเอิ้นลำกระแทดนะ
ค่ะ
เราไปจับป่าหรือจะไม่เอาไปจับป่าแต่ว่าเรามาจับเราก็นั่งกระจาแล้วก็นั่งพวกนี้ซื้อนะ
ค่ะ
แล้วก็มีสองโผล่ตัวนี้ เขาบอกว่าอยู่แล้วตัวไหนนะ อืม ก็เลยอยากให้ตีไว้จังไหน ผมฝันแต่ว่า เกิดขึ้นว่าเขาเป็นว่ามันเนี่ยเขาจะ ตีบอกขึ้นกัน
ค่ะ
โอ้หมดติดหนึ่งก็ถึงที่นะผู้เฒ่าก็เป็นเก่ากันตัวนอนบ่
ค่ะ พระอาจารย์ตีเป็นเก้าหนึ่งบ่ค่ะ
แม่นเขาก็สั่นเดียว
ค่ะ
ตีเท่าเดียวบ่ตีไหล
ค่ะ พระอาจารย์เฮ็ดไว้เอ่อนนทิยาพร้อมแล้วค่ะเลข
เอาพอมาเนาะมีคำ
ค่ะ
ก็สิเน้นตัวเก่านั่นล่ะ
เน้นตัวใดค่ะ
กะเก้า ที่เก้า แล้วก็ที่แปด
เก้า อ๋อ เลขสองตัวบ่ค่ะ
แม่เลขทั้งตัว
สี่เก้า สี่แปด
แมน คือนี่ใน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 จุดในเด้
ค่ะ
เออจุดใน ที่เราก็มีแอบตำหนักคนละลายเข่า น้ำคือกัน
ค่ะ
เออเขาเนี่ยนะแค่สองตัวนี่นะชุดนี้นะ
ค่ะ
เออวันนี้ชุดน้อยเขาสองแปดกับสองเก้าคือเขา
ชุดใหญ่
อีกชุดน้อยเออ เล็กวิ่งกับวิ่งแปดคือเก้าสินะ
อันนี้ชุดเล็ก
เออชุดใหญ่กับมีเก้ากับสามคือเก้า ว่าเปลี่ยนแปลง
อ๋อชุดชุดใหญ่เลขวิ่งมีเก้ากับสามบ่ค่ะ
แมน
วิ่งเก้า
เน้นที่เก้านะ
เก้ากับสาม
เออเน้นที่เก้า
เน้นที่เก้า
แมน ในชุดน้อยก็ในชุดเล็กก็เน้นที่ แปดนั่นสินะ
อันชุดเลขเลขสองตัวตัวใดก็ค่ะอาจารย์นนทิยาฟังบ่ทันค่ะ
เน้นที่แปด โอ้เลขหลักมันก็มี
ว่าเลขสองตัวที่พระอาจารย์จับคู่ให้มาหันไหมคะ
เออเก้า โอ้เลขสองตัวเป็นตัวล่างตัวบนวะ
อ่าที่พระอาจารย์จับสองตัวให้ไหมคะเลขชุดเล็กนนทิยาบ่ทันได้จดอยู่ค่ะ
ค่ะ โอ้ตัวเล็กกันวะ
ค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
เออเน้นในสองตัวนี้
เน้นเน้นทั้งสองนั่นมาค่ะ
เน้นเน้นทุกสองตัวเลย
สองแปดสองเก้าเลขวิ่งเลยค่ะ
เลขวิ่งก็เน้นที่แปด
วิ่งแปด
แปด แต่เลขความฝันก็เป็นเก่าหนึ่งเด้อเลขความฝันก็เต่าเด้
อ๋อ
เต่าเรื่องเรื่องเก่าไว้นี่ละทันตีที่ท่านนั่นแล้วผู้น้ำก็เป็นหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่าตีหลายก็ตีเท่านั้นแหละ
อาจารย์ปัน เลขความฝันเก้าหนึ่ง
ทำมันเป็นมา เก่าหนึ่ง ฉัน เอาเลขสามตัวยักตัวบ่
เอาค่ะ
เพราะว่าเด็กน้อยมันบอกเนี่ย
ค่ะ
สาม ห้าเจ็ด
สาม ห้าเจ็ด
อืมหางเดียว
หางเดียวเลขสามตัว
ตัด ตัดเพื่อ
สามห้าเจ็ด
แน่น หางเดียวเลย
ให้หางเดียว
แน่นบางหันมันมันก็บอกดูมันก็เขาโต เขาโตกลับติดโต๊ะโต๊ะติดโต๊ะติดโต๊ะ
เขาเขาบอกตัวใดค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ย
แต่บอกห้า เจ็ดเก้า
อ่ามันค่ะเขาสามตัวโต๊ด
โต๊ะ
อันนี้อันนี้เด็กบอก เด็กบอก งวดที่ผ่านมาบอกหาเจ็ดหาเจ็ดเก้า
แม่นตัดซื้อ
ออกหาออกหาเก้าเจ็ด งวดนี้บอกหา
เออตัดซื้อ
บอกสามหาเจ็ด
แม่น
เขาเพิ่งบอกงวดนี้เป็นงวดที่สองบอกค่ะพระอาจารย์
เป็นงวดที่สอง งวดที่แรกบริโหของเขา
อืมเด็กเด็กน้อยอยู่ในบ้านบอกค่ะ
อยู่อยู่เราคนละกับบ้านวันต้องบอกถูกฟังนะ
ค่ะอ๋อเด็กน้อยบอกงวดงวดที่ผ่านมาบอกหาเจ็ดเก้าเลขออกเลขออกหาเก้าเจ็ด งวดนี้บอกสามหาเจ็ด
แม่น แม่นวันนี้ทำหาเจ็ด
หางเดียวคือเก้า
ทางเดียวก็เราตัดเดียว
ค่ะ
ถ้ามักอยู่นี่คือหักตามเจ็ดได้บ่เนี่ย
อ๋อพระอาจารย์มักสามเจ็ดบอกค่ะ
แม่นมักตามเจ็ด
แต่ว่าแน่อาจจะออกหาสามเจ็ดเพราะว่าเลขเขามันออกโต๊ดนะคะงวดที่ผ่านมานี่ให้หาเจ็ดเก้าออก
เออ
ออกหาเก้าเจ็ด
แม่นแต่มันติดมันติดสองมาติดมาสองตัวเดียวเปลี่ยนตัวหนานะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ตัวเขาหาเจ็ดเนาะ
ค่ะ
แล้วนี่ก็มันมาทำหา สามหาเจ็ด ก็เลยเอามาเรียกตัวสามเจ็ดตอนนี้ น่าออกบ่ออกอันเนี้ย
อืมเด็ก
บอกคำเดียวด้วยอย่างไรเดียว เดี๋ยวคำบอกอยู่คนเดียว
เด็ก เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายค่ะ
แต่ผู้ใต้
อืมเขาบอกว่าออกงวดที่แล้วก็ว่าองค์สี่บอกค่ะพระอาจารย์
แม่นน้องทีละ
อืม
เราแค่เดียวคำเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนนทิยาจะขอทวนเลขพระอาจารย์จังน้อยนะคะเด้อ เลขชุดใหญ่
จ้า
เลขชุดใหญ่พระอาจารย์ให้ สี่เก้า สี่แปด ตัวเน้นกับสี่เก้าสี่แปดเลขวิ่งให้เก้ากับสามเน้นที่เลขเก้าตรงกันบ่ค่ะ
ต้องอยู่
แล้วเลขชุดชุดเลขนี่สองแปดสองเก้าเลขวิ่งนี่แปด แต่ว่าเลขความฝันพระอาจารย์ตีได้เก้าหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวมันพ่ะค่ะ แล้วก็แล้วก็เลขเด็กน้อยบอกงวดที่ผ่านมานี่บอกหาเจ็ดเก้างวดนี้ก็บอกหางเดียวคือเก้าเป็นหาเออเป็นสามหาเจ็ดตรงกันบ่ค่ะ
แม่น ตรงอยู่
ค่ะนนทิยาก็รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละค่ะ
อ่าเจริญพรเด้อ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
ตัวตัวคนมันก็น้ำกันทั้งวันนี้
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ล่มโพนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสู้ไม่เห็นตัวเลขอีกรอบนึงแล้วก็สิอธิบายไปทีละขั้นตอนนะคะเด้อ ค่ะเลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ เพิ่นให้ชุดใหญ่เลขมันมีสองชุดนะคะ ชุดใหญ่เพิ่นให้เลขสี่เก้าสี่แปดนะคะ ตัวเน้นสี่เก้ากับสี่แปดเลขวิ่งเก้ากับสามเน้นที่เลขเก้านะคะ เราชุดเลขนี่ก็ให้สองแปดสองเก้าเลขวิ่งกับแปดนะคะ แต่ลองลงมานี่เป็นเลขความฝันนะคะเด้อความฝันพระอาจารย์ฝันเพิ่นตีเป็นเลขเก้าหนึ่งนะคะเพิ่นว่าผู้เฒ่าไปใส่เบ็ดนะคะเพิ่นตีเป็นเลขเก้าหนึ่ง อ่าเลขวิ่งของชุดเลขก็คือวิ่งแปดนะคะลองลงมานี่คือเด็กน้อยบอกเลขนะคะ เด็กน้อยบอกเลขนี่งวดที่ผ่านมานี่บอกห้าเจ็ดเก้าเลขออกห้าเก้าเจ็ดนะคะ งวดนี้ก็บอกหางเดียวคือเก้าเลขสามตัวนะคะ เขาบอกว่า สามห้าเจ็ดนะคะ นะคะ เม็ดเดียวคือเก้าเขาก็บอกว่าออกคือเก้านะคะเนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อนนทิยาเนี่ยก็เป็นแค่สื่อนำเสนอบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะทวนอีกรอบนึงนะคะ เลขเด็กน้อยบอกคือสามห้าเจ็ด เลขความฝันของพระอาจารย์คือเก้าหนึ่งนะคะ เลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ก็คือชุดใหญ่สี่เก้าสี่แปดเลขวิ่งเก้ากับสามนะคะ เน้นเลขเก้า ชุดเล็กกับสองแปดสองเก้านะคะ เลขวิ่งก็คือเลขแปดนะคะ เด็กน้อยบอกเลขก็คือสามห้าเจ็ด ความฝันก็คือเก้าหนึ่งนะคะนะคะโศกโศกมันมันๆค่ะสวัสดีค่ะ